แม่ น้องไม่กินข้าวหมดแล้วน้องไม่อยากกินโคล่า
ตะโกนบอกป๋าให้ป๋ามาให้
ป้าน้องไม่อยากกินโคล่า
มาแล้วครับโคล่า
ไหนโคล่า
นี่มันน้ำเปล่า
โอ้ยเด็กๆกินน้ำอัดลมมากไม่ดีนี่แหละกินน้ำเปล่ามาดีแล้ว นี่ โคล่าแบบชงเองครับ
อ้าว
ขนมญี่ปุ่นไหนลองสิว่าจะเป็นอย่างไร
กิน
ผงโคล่า
ผงเปล่าๆไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เหมือน
อ่ะเราต้องใส่ผงไปในแก้วก่อนนะครับ
ใส่น้ำ
แล้วค่อยใส่น้ำทีหลัง
ทีหลัง
อ่ะลองซองนึงก่อนนี่ป๋าสั่งมา2 ซอง มาอยากกินโคล่านักใช่ไหมลองสิ
อ่ะแม่แกะให้นะ อุ้ย
อ้าวหกเหรอ
แกะอุ้ย
ทำไมอ่ะ
กลิ่นหอมอ่ะ
กินออกมาเลย
กินอะไรอ่ะโคล่าเปล่า
ใช่
เอาเทดิรีบเทดิ
โคล่า
เฮ้
อย่าให้หกนะ
โห
หุย
เหมือนทราย
นี่น้ำตาลนี่น้ำตาลแดงนี่
เหมือนทราย
เหมือนน้ำตาลทรายแดงเลยอะ
เหรอ เอามา เทน้ำสิน้ำเย็นนะเราใช้น้ำเย็นเลย เขาบอกเทเสร็จฟองจะขึ้นไหมฟองอะ
ขึ้น
เบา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 พอ ได้กินได้กินคนสิคนสิคนสิ
เฮ้ยเหมือนอยู่นะ
ฟองขึ้นแต่ขึ้นน้อย
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
นี่ป๋าก็ไม่เคยซื้อมากินน้ำเป็นขนมญี่ปุ่น
เหมือน
คือตอนเทอะเทน้ำไปใหม่ๆอะมีฟองบีแต่แบบฟองน้อย อ่ะคนให้ละลายก่อนเดี๋ยวค่อยชิมรส
ใกล้ละลายแล้ว
ชิมสิชิม
ชิมสิชิมสิ จิบจิบสิมีรสชาติหวานอะไรไหม
จืด
จืดเลยเหรอให้แม่ชิมสิ เอานี่มีฟองแล้วเนี่ย ทำไมฟองเพิ่งขึ้นอ่ะ ใส่อีกซองด้วยบีมาเทเลยสงสัยเราใส่น้ำเยอะไปด้วยละบี นะเพราะเราไม่รู้ว่าเข้มข้นขนาดไหนอ่ะ
โหน้ำตาลทราย
คนก้อนคนก้อน อ่ะคนเบาๆคนเบาๆ
โหฟอง ใกล้จะละลายหมดแล้ว
โอ้ฟองมาขึ้นตอนหลังนี่ยังมีฟองอยู่เลยอ่ะชิมสิ น่าจะแบบเข้มขึ้นมาติดหนึ่งนะ
นี่
ใช่
มีฟองลอยขึ้นมา
อ่ะ
ขึ้นมาเข้มหนึ่ง
แม่บีชิมสิ เอา <laughs> ให้แม่ชิมมั้งสิ รสชาติเข้มข้นมาหน่อยหนึ่งไหม
อืม
เมื่อกี้ป๋าชิมแล้ว ก็คือ feel เหมือนประมาณ ลูกอมรสโคล่า กินแบบนั้น
หวานหวานเปรี้ยว
ถ้าแนะนำนะ1 ซองเนี่ยอย่าใส่น้ำเยอะเพราะถ้าใส่น้ำเยอะเนี่ยมันจะไม่เข้มข้น
จืด
จะจืด เป็นไงได้กินโคล่าสมใจยัง
ฟองลอย
นี่นึกออกแล้วเหมือนอมยิ้มเหมือนลูกอมรสโคล่า
มาจุ๊บปะจุ๊บ
โหแล้วยิ่งใส่น้ำเย็นๆนะบีมนะ นี่กินไม่หมดเอาไปแช่ตู้เย็นได้นะกินต่อ ยกโซด โอ้โห เสียงกลืนอึกอึกเลย โอ้โห อย่าขำนะพุ่งนะ อย่าขำนะอ่ะโอเคเดี๋ยวก็ให้น้องบีมกินต่อไปครับก็อร่อยดีหอมหวาน feel เหมือนลูกอมรสโคล่าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชอบไหมบีมชอบไหม
นี่ค่ะ
อ้าวแม่แย่งกินแล้วอร่อยบีเมื่อกี้ยกกินอะหอมดิ
เย็นเย็น
เย็นเย็นหอมหวาน
นี่คือเสียงดื่ม
แต่กินได้ไม่เยอะหรอกบีว่ามันหวาน บีไม่ต้องกินหมดก็ได้นะลูกเดี๋ยวเก็บใส่นี่ไว้ขวด
ใช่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 
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.